ใครแกล้งพี่แหม่ม
เค้กก่อน
ใครแกล้งพี่แหม่มเรียกตำรวจดี
ใครเป็นคน
ใครแกล้งพี่แหม่มเรียกตำรวจดี
หนูบาปเลยอ่ะ
โอ้ยร่วงแล้ว
กระเป๋ามาแล้ว
จะไปไหน
รบกวนเตรียมด้วยตกใจไอเดียของมามี
ตกใจเนี่ยมามีใครเป็นคงทำ
ไม่รู้เรื่องเลยหลิงเล่นใหญ่มากหนูบอกว่าพอประมาณหลิงอยากให้พี่แหม่มร้องไห้มากอย่างนี้ดูสิ
นี่คือผลงาน
คือออมอะรู้ว่าจะเซอร์ไพรส์แต่ออมไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงกันอะไรยังไงกัน ออมก็เลยออมก็ไม่ได้อะไรจนนั่งอยู่แล้วเหมือนแบบ คือก็ไม่ได้ฟังคนอื่นเลยจนเหมือนแบบมีเสียงที่แบบทะเลาะกันอะแล้วแบบ คุณดิวฮะพี่ดิวเอาหน้าไม่ทะเลาะกันหน้าออมก็ตะโกนใช่ปะ แล้วเสร็จปุ๊บไม่ทะเลาะกันหน้า ไม่อย่าหน้าไม่น่าหน้าแล้วสักพักนึงหันไปค่ะพี่หลิงยืนอยู่อย่างนี้ แล้วยืนอย่างนั้นเราก็พี่หลิงอย่าพี่หลิงอย่าอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วเสร็จปุ๊บก็ แล้วพี่หลิงก็ถือกระเป๋าเดินออกไปเลย แล้วออมก็แบบ
มันมีสระว่ายน้ำที่ใหญ่
ตู้เทรนเนอร์ชีตู้เทรนเนอร์
สุดท้าย ออมก็ถามพี่หันไปสบตาพี่ดิวเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยปรากฏอ๋อพี่ดิวบอก Happy birthday พี่แหม่มจบ คืองงมากตกใจไปหมด แล้วเสร็จปุ๊บ เอ้าเจ้าตัวอยู่เหรอ